สวัสดีค่ะ คือในโลกทุกวันนี้เนาะทุกอย่างมันดูซับซ้อนไปหมดเลย ผันผวนไม่แน่นอนที่เขาเรียกกันว่า VUCA World นะคะ แล้วพอเราเจอปัญหาเนี่ยเอ่อหลายครั้งเราก็พยายามแก้ด้วยวิธีเดิม
ขีดเป็นเส้นตรงไปเลย
ๆ ใช่ค่ะ คิดแบบตรงๆ แล้วกลายเป็นว่ายิ่งแก้ยิ่งยุ่ง
ครับผม ปัญหาหนึ่งหายไป อีกสองปัญหางอกขึ้นมาแทนที่
วันนี้เราเลยอยากจะมาชวนคุยกันค่ะ ถึงภูมิปัญญาที่เก่าแก่มากนะคะ ประมาณ สองพันห้าร้อย ปีเลย ซึ่งมันไม่ใช่แค่หลักธรรมะเฉยๆนะคะ แต่เป็นเหมือนเออระบบการคิดที่เป็นสากลมาก แล้วก็ทันสมัยอย่างไม่น่าเชื่อเลย นั่นก็คือวิธีคิดแบบอริยสัจค่ะ เราจะมาดูกันว่าระบบนี้มันทำงานยังไงทำไมมันถึงไปอยู่ในห้องฉุกเฉินโรงงานโตโยต้าหรือแม้แต่ในสมองของสตีฟ จ็อบส์ได้
ใช่เลยครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะ ลองนึกภาพว่านี่คือระบบปฏิบัติการทางปัญญา หรือ Cognitive โอ เอส ที่ถูกออกแบบมาอย่างสมบูรณ์แบบเลย มันเป็นเหมือนอัลกอริทึม สี่ ขั้นตอน ที่ช่วยให้เรามองปัญหาอย่างเป็นระบบ ไม่ใช่อคติ และที่สำคัญที่สุดคือลงมือแก้ไขที่รากของมันจริง ๆ ไม่ใช่แค่เด็ดใบไม้ที่เหี่ยวทิ้งไป
อัลกอริทึม สี่ ขั้นตอนฟังดูน่าสนใจมากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ต้องเริ่มจากคำว่า โยนิโสมนสิการก่อนใช่ไหมคะ
ครับผม คือคำว่าโยนิโสเนี่ยแปลว่าต้นเหตุ หรือแหล่งกำเนิด ส่วนมนสิการคือการใส่ใจ พอมารวมกันก็คือการคิดอย่างถูกวิธี คิดสืบสาวไปจนถึงต้นตอของมัน
อ๋อ
ซึ่งวิธีคิดแบบอริยสัจก็เป็นหนึ่งในสิบวิธีของโยนิโสมนสิการ แล้วก็เป็นหัวใจที่สำคัญที่สุดเลยครับ
งั้นเรามาเจาะลึกโครงสร้าง สี่ ขั้นตอนที่เป็นอัลกอริทึมกันเลยดีกว่าค่ะ
ได้เลยครับ จริง ๆ แล้วมันเรียบง่ายและเป็นเหตุเป็นผลมากครับ ขั้นที่หนึ่งเลยนะ คือทุกข์
ทุก
ซึ่งในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่ความทุกข์ทางใจนะครับ แต่มันคือตัวปัญหาหรือ the problem statement คือสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ย ต้องระบุให้ชัดเจนเป็นรูปธรรม
อ๋อ คือไม่ใช่แค่พูดลอยๆว่า ช่วงนี้ชีวิตแย่อะไรแบบนี้
เป๊ะเลยครับ ต้องคมเหมือนใบมีดเลย เช่น ยอดขายบริษัทลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสที่แล้ว แบบนี้
เหมือนการติดกระดุมเม็ดแรกให้ถูก พอเรานิยามปัญหาได้ชัดแล้ว มันเหมือนมีเป้าให้เล็ง แล้วจากจุดนั้นเราไปต่อยังไงคะ
พอมีเป้าแล้ว ขั้นที่ สอง คือสมุทัยหรือ root cause analysis ครับ
การหาสาเหตุที่แท้จริง
ใช่ครับ นี่คือการสวมบทเป็นนักสืบเลย คือถามว่าทำไมปัญหานี้ถึงเกิดขึ้น แล้วก็ไม่หยุดแค่คำตอบแรก ๆ ที่ผิวเผินนะ ต้องขุดลึกลงไปเหมือนมองใต้ภูเขาน้ำแข็ง เพื่อหาต้นตอที่แท้จริงให้เจอ
โอเค นิยามปัญหา ขุดหาสาเหตุ แล้วขั้นตอนที่สามล่ะคะ
ขั้นตอนที่ สาม คือนิโรธ หรือการกำหนดเป้าหมายหรือ goal setting ครับ
คือภาพความสำเร็จที่เราอยากให้เกิด
ถูกต้องครับ คือการตั้งคำถามว่า แล้วสภาวะที่เราอยากให้เป็นจริง ๆ มันหน้าตาเป็นยังไง ไม่ใช่แค่ปัญหาหมดไปนะครับ แต่เป็นภาพที่ชัดเจน เช่น ยอดขายกลับมาโต ห้าเปอร์เซ็นต์ภายในสิ้นปี การมีภาพนี้ในใจเหมือนการตั้งเข็มทิศหรือ True North เพื่อให้การแก้ปัญหาของเราไม่หลงทาง
แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายที่ต้องลงมือทำจริง ๆ
ใช่ครับ ขั้นตอนที่ สี่ คือ มรรคหรือ Methodology และ Implementation
แผนปฏิบัติการ
ครับ คือแผนปฏิบัติการหรือ Action Plan ที่เป็นรูปธรรมที่จะพาเราจากจุดที่เป็นปัญหา ไปสู่เป้าหมายที่เราวาดไว้ โดยการเข้าไปจัดการที่รากเหง้าของปัญหาที่เราเจอในขั้นที่ สอง นั่นเองครับ
โอเค โครงสร้าง สี่ ขั้นตอนนี้มันชัดเจนมากเลยนะคะ ปัญหา สาเหตุ เป้าหมาย แผนการ เอาจริง ๆ มันฟังดูคล้ายกับกระบวนการแก้ปัญหาในยุคใหม่ ๆ หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะการแพทย์หรือวิทยาศาสตร์ แต่รู้สึกว่ามันมีอะไรที่ลึกกว่านั้นซ่อนอยู่ อะไรคือจุดที่ทำให้วิธีคิดนี้มันพิเศษกว่า framework อื่น ๆ คะ
คำถามดีมากครับ และนี่คือจุดที่คนส่วนใหญ่พลาดไปเลย คือหัวใจที่แท้จริงของระบบนี้ ไม่ได้อยู่ที่การรู้จัก สี่ ข้อนี้ แต่อยู่ที่การรู้หน้าที่หรือกิจที่เราต้องทำต่อแต่ละข้อต่างหากครับ
กิจ
ครับ มันคือคำกริยาที่ถูกต้องสำหรับแต่ละขั้นตอน ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเรามักจะใช้คำกริยาผิดที่ผิดทางกันอยู่ตลอด
น่าสนใจมากค่ะ คำกริยาที่ถูกต้องสำหรับแต่ละขั้นตอน ขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไง
ได้เลยครับ มาดูกันทีละข้อนะ หนึ่ง. ต่อปัญหาหรือทุกข์ กิจหรือหน้าที่ของเราคือ ปริญญา แปลว่า การกำหนดรู้
การกำหนดรู้
พูดง่ายๆคือ เราต้องศึกษามันทำความเข้าใจมัน มองมันตามจริงให้รอบด้านที่สุด แต่คนส่วนใหญ่มักจะพยายามผลักไสหรือหนีปัญหา ซึ่งนั่นผิดหน้าที่โดยสิ้นเชิง
เดี๋ยวสิคะ หมายความว่าถ้าตอนนี้กำลังรู้สึก burnout หน้าที่แรกไม่ใช่การพยายามทำให้ความรู้สึกนี้หายไป แต่คือการหันกลับมาศึกษาความรู้สึก burnout ของตัวเอง อย่างนั้นเหรอคะ นี่มันสวนทางกับสัญชาตญาณมากเลยนะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นคือหัวใจของมันเลย สอง. ต่อสาเหตุ หรือสมุทัย กิจของเราคือปหาน
ประหาร
แปลว่า การละหรือการกำจัด นี่แหละครับคือขั้นตอนที่เราต้องลงมือจัดการ แก้ไข หรือตัดวงจรที่ตัวสาเหตุโดยตรง ไม่ใช่ไปจัดการที่ตัวปัญหา
เข้าใจแล้ว คือพอเราศึกษาจนเข้าใจว่า burnout ของเรามันมาจากนิสัยปฏิเสธคนไม่เป็น เราก็ต้องไปละนิสัยนั้น ไม่ใช่ไปละความรู้สึก burnout ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ แล้วเป้าหมายล่ะคะ
สาม ครับ ต่อเป้าหมายหรือนิโรธกิจของเรา คือสัจฉิกิริยา แปลว่าการทำให้แจ้ง คือเราต้องทำให้ชัดทำให้ภาพความสำเร็จนั้นมันประจักษ์ขึ้นในใจ เหมือนเห็นมันอยู่ตรงหน้าจริง ๆ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและความมุ่งมั่น
และสุดท้ายคือวิธีการหรือมรรค
ใช่ครับ กิจของเราคือภาวนา หรือการลงมือทำและพัฒนา
คำว่าภาวนานี่แหละค่ะ ที่คิดว่าหลายคนอาจจะเข้าใจผิด นึกถึงการสวดมนต์นั่งสมาธิ
ใช่ครับ แล้วเราต้องวางความเข้าใจแบบนั้นไว้ก่อนเลย ในบริบทนี้ภาวนาเป็นเหมือนศัพท์ทางวิศวกรรมเลยครับ มันหมายถึงการสร้างขึ้น การพัฒนา การทำให้มีขึ้น มันคือการลงมือปฏิบัติตามแผนอย่างสม่ำเสมอ คือการฝึกฝนทักษะใหม่ๆ คือการทำงานอย่างหนักเพื่อให้เกิดผล
เหมือนเข้ายิมเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ
แบบนั้นเลยครับ ต้องทำซ้ำๆจนมันแข็งแรงขึ้นมาจริง ๆ
โอ้โห พอแยกคำกริยาออกมาชัดๆ แบบนี้แล้วมันเปลี่ยนมุมมองไปเลยนะคะ จากทฤษฎีที่สวยหรู กลายเป็นคู่มือการปฏิบัติที่จับต้องได้ทันที มันคือการศึกษาปัญหากำจัดสาเหตุทำให้เป้าหมายชัด และลงมือทำตามแผน
ใช่เลยครับ ถ้าเปรียบกับหมอนะก็คือ หมอต้องศึกษาอาการคนไข้หรือทุกข์ ต้องมุ่งกำจัดเชื้อโรคที่เป็นสาเหตุหรือสมุทัย โดยมีเป้าหมายที่ชัดเจนคือทำให้คนไข้กลับมาแข็งแรงหรือสัจจิกิริยา และสุดท้ายก็ต้องลงมือให้การรักษาตามแผนหรือภาวนา หน้าที่ของแต่ละขั้นตอนมันชัดเจนและไม่ปะปนกันเลย
ความเป็นสากลของหลักการนี้น่าทึ่งมากเลยค่ะ การที่มันไปสอดคล้องกับกระบวนการทางการแพทย์ได้พอดีเป๊ะทำให้สงสัยว่ามันไปปรากฏตัวในโลกสมัยใหม่อื่น ๆ อีกไหม อย่างในวงการธุรกิจ หรือวิทยาศาสตร์นี่นันเทียบเคียงกันได้ขนาดไหนคะ
มันสอดคล้องกันจนน่าตกใจเลยครับ ในระเบียบวิธีวิจัยทางวิทยาศาสตร์ ก็คือกระบวนการเดียวกันเป๊ะๆ ทุกข์ก็คือการสังเกตและตั้งคำถามวิจัยหรือ problem statement สมุทัยคือการตั้งสมมติฐานหรือ hypothesis ว่าอะไรคือสาเหตุ นิโรธคือการคาดการณ์ผลลัพธ์หรือ prediction และมรรคก็คือการออกแบบการทดลองหรือ experimentation เพื่อพิสูจน์
โหเหมือนกันเลย
ครับ แต่มันไม่ได้หยุดแค่นั้น ตอนนี้ประสาทวิทยาศาสตร์หรือ neuroscience สมัยใหม่ก็เริ่มเห็นภาพ สิ่งที่เคยถูกอธิบายไว้เมื่อ สองพันห้าร้อย ปีก่อน ผ่านการสแกนสมองด้วย เอฟ เอ็ม อาร์ ไอ
ยังไงคะ
เขาพบว่าเวลาเราจมอยู่กับปัญหาหรือความทุกข์ สมองส่วนที่เรียกว่า default mode networks ที่มันคิดวนเวียนเรื่องตัวเองนะครับ มันจะทำงานหนักมากเป็นพิเศษเลย
อ๋อ
ส่วนความอยากหรือตัณหา ก็คือสมุทัยก็เห็นได้ชัดในวงจรการให้รางวัลของสมองที่ขับเคลื่อนด้วยโดพามีน และที่น่าทึ่งที่สุดคือมรรคโดยเฉพาะการฝึกสติ มันทำงานเหมือนโปรแกรมฝึกสมองหรือ brain training program ที่ก็ไปลดการทำงานของวงจรเก่าๆ แล้วก็สร้างเส้นทางประสาทใหม่ๆ ที่แข็งแรงขึ้นมาแทน มันคือคู่มือการ rewire สมองของตัวเองดีๆ นี่เองครับ
สุดยอดเลยค่ะ เหมือนเราเพิ่งค้นพบว่าแผนที่สมองที่ละเอียดที่สุดถูกวาดขึ้นมานานแล้ว ตัวอย่างของโตโยต้าที่ใช้เทคนิค five Whys เนี่ย คิดว่ามันคือการนำหลักการนี้มาใช้ในโรงงานได้ชัดเจนที่สุดเลยนะคะ
ชัดเจนมากครับ Five Whys ของ Toyota คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของการสืบสาวหาสมุทัย หลักการง่ายๆ คือ เมื่อเกิดปัญหาขึ้น อย่าเพิ่งรีบแก้ แต่ให้ถามว่าทำไม ซ้ำๆ
อย่างน้อย ห้า ครั้ง
ใช่ครับ จนกว่าจะเจอต้นตอจริง ๆ อย่างในกรณีคลาสสิกที่เครื่องจักรหยุดทำงาน อันนี้คือทุกข์ ถามครั้งที่หนึ่งทำไม ก็เพราะฟิวส์ขาด
ค่ะ
ถามครั้งที่สองทำไมฟิวส์ขาด เพราะมีกระแสไฟเกิน ถามครั้งที่สามทำไมไฟเกิน เพราะแบริ่งมันฝืดจนเครื่อง overload ถามครั้งที่สี่ทำไมแบริ่งฝืด เพราะน้ำมันหล่อลื่นไม่พอ และถามครั้งที่ห้าทำไมน้ำมันไม่พอ ก็เพราะปั๊มดูดไม่ขึ้น เพราะมีเศษโลหะไปอุดตันที่แกนปั๊ม เพราะว่ามันไม่มีตัวกรอง
อ๋อ รากของปัญหาจริง ๆ คือการไม่มีตัวกรองนี่เอง
ใช่ครับ ดังนั้นการแก้ปัญหาหรือมรรคที่ถูกต้อง คือการไปกำจัดสาเหตุหรือปหัน โดยการติดตั้งตัวกรองไม่ใช่แค่เปลี่ยนฟิวส์ซึ่งเป็นแค่การแก้ที่ปลายเหตุ
โยงกับหลักการนี้ได้ยังไง
ถ้าโตโยต้าเป็นตัวอย่างชั้นเยี่ยมของการหาสมุทัย สตีฟ จ็อบส์ก็คือปรมาจารย์ของการกำหนดนิโรธ หรือเป้าหมายที่ชัดเจนสุดๆ ครับ จ็อบส์มองเห็นว่าความซับซ้อนในการใช้งานเทคโนโลยี คือความทุกข์ของผู้ใช้งาน
อืม
เป้าหมายหรือนิโรธของเขาจึงชัดเจนมาก นั่นคือ ความเรียบง่ายสง่างามที่สุด ที่ใครๆก็ใช้ได้โดยไม่ต้องอ่านคู่มือ
พอเป้าหมายมันคมชัดขนาดนี้ วิธีการหรือมรรคทั้งหมดของ Apple ก็เลยมุ่งไปที่การตัดทิ้ง
ใช่ครับ ตัดทุกสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปอย่างเด็ดขาด จนสุดท้ายเหลือแค่ปุ่มโฮมปุ่มเดียวบนหน้าจอ iPhone ในยุคแรก มันคือการทำให้แจ้ง หรือสัจฉิกิริยา ซึ่งเป้าหมายที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุด
เข้าใจเลยค่ะ พอเป้าหมายชัด ทุกการกระทำก็เลยมีทิศทาง เอาละค่ะ เราเห็นภาพใหญ่จากทั้งวิทยาศาสตร์ และธุรกิจระดับโลกแล้ว ทีนี้เราจะดึงเรื่องราวทั้งหมดนี้กลับมาสู่ชีวิตประจำวันกันบ้าง สมมุติว่าตอนนี้เลยกำลังรู้สึกหมดไฟหรือ burn out เราจะใช้เครื่องมือนี้เหมือนเป็นใบงานแก้ปัญหาชีวิตตัวเองได้ยังไงคะ
เราสามารถเปลี่ยนหลักการนี้ให้เป็นเครื่องมือที่จับต้องได้เลยครับ เรียกว่าใบงานอริยสัจสี่ มันจะช่วยเปลี่ยนความกังวลที่ฟุ้งอยู่ในหัว ให้กลายเป็นโครงสร้างที่จัดการได้
ดีเลยค่ะ
เรามาทำไปพร้อมกันเลยนะครับ กับสถานการณ์หมดไฟ ช่องที่ หนึ่ง ปัญหาคืออะไร หรือทุกข์ ซึ่งกิจก็คือศึกษาทำความเข้าใจ เราก็เขียนอาการตามจริงเลยครับ รู้สึกอ่อนเพลีย ไม่อยากตื่นไปทำงาน ประสิทธิภาพลดลง หงุดหงิดง่ายกว่าปกติ เริ่มแยกตัวจากเพื่อนร่วมงาน เขียนให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่ต้องตัดสิน แค่สังเกตและบันทึก
การเขียนออกมาแบบนี้มันช่วยให้เราเห็นหน้าตาของปัญหาชัดขึ้นจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกแย่ ๆ ที่ไม่มีรูปร่าง
มุทัย ซึ่งกิจคือกำจัดที่ต้นตอ ตรงนี้ต้องซื่อสัตย์กับตัวเองมากครับ แยกเป็นปัจจัยภายนอก เช่น ภาระงานล้นมือเกินกว่าเวลาทำงานจริง และที่สำคัญคือปัจจัยภายใน เช่น นิสัยปฏิเสธคนไม่เป็น ความคาดหวังว่าทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบ
จุดนี้โดนใจเลยค่ะ การยอมรับว่าสาเหตุส่วนหนึ่งมันมาจากข้างในตัวเรานี่แหละที่ยากที่สุด แต่มันก็จำเป็นใช่ไหมคะ เพราะถ้าเราเอาแต่โทษปัจจัยภายนอก เราก็จะไม่มีอำนาจไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันเลย
ถูกต้องที่สุดครับ นั่นคือจุดเปลี่ยนเลย พอเราเห็นสาเหตุแล้วก็ไปที่ช่องที่ สาม เป้าหมายคืออะไร หรือนิโรธ กิจคือให้ให้ชัดเจน ให้เราจินตนาการถึงภาพความสำเร็จที่ต้องการเลย ตื่นมาทำงานด้วยความรู้สึกสดชื่น สามารถเลิกงานได้ตรงเวลาโดยไม่รู้สึกผิด มีเวลาและพลังงานเหลือสำหรับครอบครัว สามารถสื่อสารขอบเขตของตัวเองกับหัวหน้าได้ ยิ่งเห็นภาพชัดเท่าไหร่ ยิ่งมีพลังครับ
พอมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย
ครับ ช่องที่ สี่ ต้องทำอะไรบ้าง หรือมรรคซึ่งกิจก็คือลงมือทำและพัฒนา ทีนี้เราก็ระบุ action plan ที่จะไปจัดการกับสาเหตุที่เราเขียนไว้ในช่องที่ สอง เช่น หนึ่ง เพื่อจัดการภาระงานล้นมือ ก็อาจจะนัดคุยกับหัวหน้าเพื่อจัดลำดับความสำคัญของงานใหม่ สอง เพื่อจัดการนิสัยปฏิเสธไม่เป็น ก็ฝึกพูดคำว่า ขอเช็คตารางงานก่อนนะ แทนการตอบรับทันที สาม เพื่อจัดการความสมบูรณ์แบบ ก็กำหนดเวลาเลิกงานที่ชัดเจนและบังคับตัวเองให้หยุด หรือ สี่ เพื่อฟื้นฟูร่างกาย ก็จัดตารางนอนให้ได้ เจ็ด ชั่วโมง เดิน สิบห้า นาทีช่วงพักกลางวัน มันคือแผนการที่ลงมือทำได้จริงในแต่ละวัน
โอ้โห จากความรู้สึกท่วมท้นของคำว่า burn out ตอนนี้มันกลายเป็นแผนที่ที่ชัดเจน มีขั้นตอนที่ทำตามได้จริง มันเปลี่ยนจากปัญหาที่น่ากลัว มาเป็นโปรเจกต์ที่เราจัดการได้ ขอบคุณมากเลยค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราได้เจาะลึกกันแล้วว่าวิธีคิดแบบอริยสัจไม่ใช่แค่หลักธรรมที่อยู่บนหิ้ง แต่เป็นมหาทฤษฎีแห่งการแก้ปัญหาที่เป็นสากล ทรงพลังและใช้งานได้จริงอย่างไม่น่าเชื่อ แก่นของมันคือการกล้าเผชิญหน้ากับความจริง วิเคราะห์สาเหตุอย่างเป็นระบบกำหนดเป้าหมายที่สร้างแรงบันดาลใจ และที่สำคัญที่สุดคือ ลงมือทำอย่างต่อเนื่อง
ใช่ครับ และในยุคที่ เอ ไอ กำลังจะเข้ามาประมวลผลข้อมูล และแก้ปัญหาเชิงเทคนิคได้ดีกว่ามนุษย์ในหลาย ๆ ด้าน สิ่งที่จะทำให้เรายังคงโดดเด่นและมีคุณค่า คือสิ่งที่เรียกว่า ปัญญาญาณ หรือ wisdom ซึ่งก็คือความเข้าใจชีวิต ความตระหนักรู้ในตัวเอง และความสามารถในการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนของมนุษย์ที่ เอ ไอ ยังแทนไม่ได้
อืม
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อนะครับ ในโลกที่ทุกวันนี้เร่งพัฒนาปัญญาประดิษฐ์ หรือ artificial intelligence กันอย่างเต็มที่ เราได้ใช้เวลามากพอที่จะอัปเกรดระบบปฏิบัติการทางปัญญา หรือ cognitive โอ เอส ของตัวเราเองแล้วหรือยัง